อาสาสมัครติดยิ้มสนับสนุนโดย น้ำพริกลาบเจ๊ม่วย สูตรลาบเหนือ แซ่บแบบไทยๆครับ
สวัสดีครับ มาอยู่ในช่วงนี้แล้วครับอาสาสมัครติดยิ้ม กับน้อง คนไหน
<laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อหมูแดงค่ะ
อ๋อครับวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
มาตักขยะ
มาถึงต้องตักขยะด้วยครับ
ก็มันเยอะ
อ๋ออ่ะแล้วมาสองคนเนี่ยนะ
ใช่ สองคนก็ทำได้พี่นิดเดียว
อ๋อ แล้วการเก็บขยะนี่มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับผม
ก็ถุงดำค่ะแล้วก็จะเอ๋
ครับ ประมาณนี้
อันนี้เรียกว่าที่เก็บขยะแล้วกัน
ภาษาบ้านเรียกอะไร
ไม่อย่างวะ <laughs> ไม่เศร้า
ไม้เท้า
ไม่เศร้า
ไม้เท้า ไม้เท้า
ไม่เศร้า ใช่
แล้วเราจะเริ่มกันตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มจากทางนั้นเลยค่ะ แล้วก็ค่อยลงมา
ครับ
ค่ะ ไปเลย
ล่องเป็นเรือเลยฮะ
เงียบ
ไปไป
ไหน
นั่นเยอะเลยเยอะเลยดูนี่
อะ โว้ มันเยอะมากอะ
คนทิ้งก็ฉลาดนะปิดฝาด้วยมันลอย
เอ้ย อ่ะ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
ขวดน้ำค่ะ
เฮ้ย
จะเก็บหัว
นี่ไม่เป็นแบบกระดาษถ้ากระดาษนี่
ยุ่ย
ยุ่ยเลย มีที่จับปลาทองใช้กระดาษจับ เปลือง
มันหมุนน่ะ อ๋อ พี่อันนั้นอยู่ริมฝั่งพี่เก็บเลยได้ปะ
อ๋อได้สิ ให้พี่เก็บจะไปแหกไหมอะ
ก็ช่วยไง ช่วย
โอ้โหข้างหลังนี่ใสสะอาดขึ้นเยอะ
ใช่
หมดยังเนี่ย
หนูว่ายังไม่หมดนะหนูเห็นไหมดู
โอ้โห
เยอะ ไปเก็บ
นึกว่าเสร็จแล้วเนี่ย
ไปอย่าบน
Preview.
โอ้มาแล้ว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 ใช่แล้วใช่แล้วไม่เข้าไม่เข้ามาแล้วมาแล้วโอ้เหนื่อยว่ะ เจ็บคอด้วย
มันไม่เข้าเลยอ่ะ
เหมือนนะเหมือนคล้ายๆนะแบบเคยดูว่าแขกเรือยาว
ก็ช่วงนี้นะคะก็เปลี่ยนมือไปให้พี่เอกเขาทำกันบ้าง <laughs> เห็นว่าอยากทำพี่เร็วหิวข้าว เร็ว
ฝากถึงการทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางด้วยครับ
ค่ะก็ถ้าทิ้งได้ในขยะถังขยะก็ทิ้งนะคะพยายามแบบหายังไงมันก็มีอยู่แล้วแหละดีกว่ามาทิ้งตามลำคลองอะค่ะ
ครับ
สงสารแบบ พวกน้ำอะไรบ้างเดี๋ยวมันเน่า
ครับอันไหนที่รีไซเคิลได้ก็รีไซเคิล
ใช่
ให้น้องหนูแดงช่วยฝากชวนเพื่อน ที่อยากจะมาเป็นอาสาสมัครติดยิ้มกับเราด้วยนะครับ
คือเราก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆอะค่ะที่พอจะอยู่รอบตัวเราแล้วก็ มาทำดีแบบเก็บขยะอะไรอย่างงี้ก็ได้เก็บตามโรงเรียนเก็บตามชุมชนก็ได้ยังไงก็มาเป็นอาสาสมัครติดยิ้มกันนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้ากับอาสาสมัครติดยิ้มสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปนะ
เฮ้ยพี่ไปไหนเก็บขยะก่อน
เก็บเองนะ
โอ้โหน้องหมูแดงสุดยอดเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับอาสาสมัครติดยิ้มคนแรกนะครับพาพี่เอกกี้ไปจัดหนักซะแล้วนะครับขยะเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับดังนั้นถ้าใครช่วยกันได้ถ้าพวกเราช่วยกันเก็บนิดๆหน่อยๆข้างทางหรือลำคลองหรือในบ้านจัดการให้ดีเราสามารถที่จะช่วยกันลดปริมาณขยะของจังหวัดอุตรดิตถ์เราได้นะครับฝากรายการภารกิจติดยิ้มเมืองอุตรดิตถ์โดยภาคีเครือข่ายอุตรดิตถ์ติดยิ้มไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เรื่อยๆครับทุกสัปดาห์แหมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ครับไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้ากันเลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้จากลาไปก่อนครับติดตามพวกเราได้ตามที่อยู่หลังท้ายรายการไปว่ารบกวนฝากกดไลค์และแชร์ Facebook Fanpage ภารกิจติดยิ้มเมืองอุตรดิตถ์กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.